สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โซบาค่ะสาขา BTS Ari นี่นะคะ สัญลักษณ์อยู่ที่พหลโยธินเพลสนะคะ ชั้น 2 อันนี้เป็นสัญลักษณ์เห็นป้ายปุ๊บเดินเข้ามาได้เลย วันนี้เป็นวันเปิดร้านวันแรก คนเต็มเลย อันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูดูสดใสไหมคือถ้าไปสาขาที่พักเมนูจะไม่สดใสแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูคล้ายๆกับที่พักแต่ว่าจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็มีเพิ่มตรงนี้ค่ะ เป็นเค้กคือถ้าสมมติว่ากินกาแฟแล้วเนี่ย ไม่กินเค้กมันก็ไม่ได้นะคะ สาขานี้นะคะ ก็แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นที่สั่งสวัสดีค่ะอาจารย์เชษฐ์วันนี้อาจารย์เชษฐ์มาเป็นลูกค้าคนที่3นะคะ แล้วก็มีพี่วิโรจน์ด้วยอาจารย์เชษฐ์วันนี้ทานเมนูอะไรคะ
จะลองเมนูใหม่เนี่ยครับผม
โอ้เป็นเมนูใหม่
อ๋อยังไม่มาใหม่ใหม่จัดเกินไป
ไม่ใช่เมนูใหม่จัดยังไม่มา แต่ว่าตั้งป้ายไว้แล้ว
ได้ครับ งั้นเอาพิธาก็ได้ครับ
เอาพิธาเนาะ
ครับ
แล้วก็นี่นะคะ ถ้าสมมติว่าทุกๆ1แก้วนะคะใครซื้อปุ๊บก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 25 สามารถนะคะ ซื้อเสร็จปุ๊บได้ใบเสร็จมานะคะ นี่ดิฉันได้ใบเสร็จมา ปุ๊บนะคะ แล้วก็ใบเสร็จอยู่ไหนไม่รู้แต่ว่า สามารถนะคะ เอาใบเสร็จแล้วก็นี่ มีใบเสร็จแล้วก็มาหมุนวงล้อได้ ก็จะมีตั้งแต่สีดำนี่นะคะ คือว่าแก้วของแก้วถัดไปเนี่ยกินฟรีเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะลด5 บาท 10 บาท 15 บาท 20 บาท 25 บาทนะคะ แล้วก็หมุน นี่
นี่เลย
เฮ้ยได้ลด25 บาท
เป็นพนักงานไปเลย
วันนี้ได้สิทธิพิเศษ
เป็นพนักงานพนักงาน
เป็นพนักงานเสริมด้วย
ได้เป็นพนักงาน
แต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตไปเคลมนะคะสิทธิ์25 บาทก่อน
ไปเลยเชิญ
ซึ่งนะคะก็ เอาใบเสร็จเนี่ยไปให้พนักงานนะคะ เขียนเอาไว้ได้ว่า25 บาท แล้วก็มาใช้ครั้งถัดไป นี่นะคะของไอซ์สั่งเป็นชาไทยปั่น ที่นี่มีเมนูปั่นด้วยนะคะ เป็นชาไทยปั่นแล้วก็ใส่วิปครีม นี่แล้วก็มาเอาหลอดนะคะ เอาทิชชู่ตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนที่ เป็นเบียร์กันนะคะ มาค่ะ มีโซนนะคะริมหน้าต่าง แล้วก็เป็นโซนแบบ ใครที่ชอบนั่งทำงานคนเดียวนะคะ เราก็จะมีโซนตรงนี้ ก็คือนั่งนะคะ แล้วก็มองถนนไม่ต้องคุยกับใคร แล้วก็ด้านนี้ค่ะภูมิใจนำเสนอ อันนี้ไม่ได้ชักชวนมาทานเบียร์นะคะ แต่ว่าเป็นโซนที่เราจะมีเบียร์สดขาย นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็น backdrop มาถ่ายรูปได้ค่ะ ยังไงก็เชิญชวนมานะคะ ที่โซบาสาขา BTS Ari ค่ะ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้